ไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ชมรมอะไรคะ อ๋อ
อ๋อกลุ่มชมรมรำวงชมเดือน
รำวง รำวงชมเดือนสุดยอดมาก
มีหน้าล่ะจริงๆเดินมาที่แรกผมนึกว่าไม่ใช่คนนะ
ๆทำไมคะ
นึกว่านางฟ้า
เฮ้ย โอ้ย
เอาคนไหนยังไม่มีผัวยกมือดิ ระวังนะฮะระวังรัวกันตายนะครับผม
เมียแกตามผัวทุกวันเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่ามีเมียแล้ว
เฮ้ย วันนี้ชมรมมาด้วยแต่ว่ารำวงทั้งคืนเนาะเรามีช่วงรำวงด้วยเดี๋ยวเรียนเชิญด้วยนะคะมาสุพรรณทั้งทีค่ะอยากร้องเพลงที่ เป็นเพลงของตัวเอง
อ่า
นะคะ
ก็จะเอาเพลงตัวเองมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย
ถูกต้องนะคะวันนี้ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไป ข้ามปีข้ามปีไปเรื่อยๆใครที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ที่ดีๆแล้วกันนะคะกับเพลงนี้เลย
พ่อ
พ่อเนื้อพ่อ
พ่อเนื้อทอง
พ่อเนื้อทองใครฟังขอให้สวยและรวยเสมอค่ะ